มาริวลู่ที่สี่ฟรีร้อยรุ่นสิบสามปีเดอะมอลล์ หมวกดำกางเกงดำ ไป เร็วเร็วเร็ว
นำแล้วนำแล้วไม่เป็นปัญหาแล้ว นำมาตลอดเลย
เร็วเร
เร็วเร็ว็เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นมันยิกเอาหมวกเหลืองอ่ะ
ว
เออหมวกเหลืองอ่ะหมวกเหลืองตามตามอยู่นะเร็วเร็วหน่อย เร็วเร็วลูกเร็วเร็วอย่าหมดอย่าหมดอย่าหมด
เร็วแล้ว เวลาไม่ได้เลย เวลาไม่
นิดเดียวนิดเดียว อึดเดียวอึดเดียวใจเดียว ได้แล้ว อืมห่างแล้ว อืมเย่
ต่อไปรายการที่ สองศูนย์หนึ่ง ชุดที่ แปด ลู่ที่ หนึ่ง อาชีวะทหารอากาศ ลู่ที่ สอง กิติภพเทพสมฤทธิ์
หนึ่งนาทีสิบสาม
ลู่ที่สาม ธนพงศ์วิจิตรทีม
ที่หนึ่งหนึ่งนาทีสิบสาม
ลู่ที่สี่พิษณุพงศ์สกลว่ายน้ำกีฬากรมเก่า ลู่ที่ ห้า ธนกิจเจฟิน Swiming club ลู่ที่ หก วัชรพล เจฟิน Swiming club และลู่ที่ เจ็ด ชุติพัฒน์ออก้า Swim Club
ครับเดี๋ยวเอาโต้มาเล่นน้ำอย่างนี้นะครับ หมดแล้ว เรา
ขณะนี้ขอรับรายงานตัวที่หนึ่ง ชุดที่สิบเอ็ด